สวัสดีครับ ผม Baby Duck Thailand วันนี้จะมาสอนเต้นท่า Backpack Kids นะครับ
Backpack Kids เหรอครับ
ใช่ครับ
เป็นท่าของที่ไหนเนี่ย ต้นกำเนิด
ต้นกำเนิดต่างประเทศครับ
เหรอ
ครับ
อ่ะอ่ะมันต้องเริ่มยังไง
อันดับแรกต้องแบบอย่างนี้ เอียงเอวไปทางประมาณเนี้ยซ้ายอ่ะเอียงเอวไปทางซ้าย
ตรงกันข้ามใช่ไหม ตรงกันข้ามกับแขนเหรอ
ใช่ ใช่ อย่างนี้แล้วก็ดึงเข้ามา
อ่า ครับ
แล้วก็ดึงกลับไปเหมือนเดิม
อ่า
แล้วก็ค่อยๆมาอย่างนี้ แล้วก็เหมือนเดิมเลย
อ๋อ อ๋อ แขนก็คือสลับไปหน้าหลังด้วย
ใช่
อันนี้คือแบบ slow ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ค่อยๆทำให้เร็วขึ้น แล้วก็พอเร็วจริงก็ประมาณนี้ แล้วถ้าจะเอาเร็วสุดๆก็
โอ้ โอ้โห นี่ฝึกมานานไหมครับเนี่ย
โอ้ก็มันฝึกแค่แค่ท่าพื้นฐานก็ได้ทั้งหมดแล้วครับ มันก็ได้แบบเร็วด้วย แค่ฝึกท่าพื้นฐานได้ครับ
อ๋อ โอเค
วันนี้พอแค่นี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ